คนเกิดวันเสาร์ดวงสัปดาห์หน้าวันที่หกถึงวันที่สิบสองเป็นยังไงการงานนะการงานเป็นไง การงานเป็นไงการงานใบนี้อดทนเข้มแข็งจริงๆถ้ามองว่า ถ้าถ้ามองแบบแปลแบบดูดีดูดีใบนี้จริงๆสำเร็จนะแต่กว่าจะสำเร็จต้องอดทนกับงานที่ทำนะคะเพราะฉะนั้นดวงในสัปดาห์หน้าของคนวันเสาร์ ต้องอดทนงานนั้นถึงจะสำเร็จได้ ต้องใจเย็นต้องนิ่งและที่สำคัญใบนี้นะผู้หญิงเป็นอุปสรรคค่ะสบายใจไป ถ้ามีหัวหน้างานเป็นผู้หญิงลำบากนิดนึง ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะคะค่อนข้างที่จะมีปัญหา นะสำหรับคนที่คนวันเสาร์ที่มีหัวหน้างานเป็นผู้หญิงนะ เพราะอันนี้ผู้หญิงเป็นอุปสรรคนะคะต่อมานะคะต่อมา งานเงินไพ่เงินเนาะไพ่เงินนะอ่าไพ่เงินนะ ไพ่เงิน ตำแหน่งเงินก็เรียกว่าตำแหน่งเงินนะเรื่องของเงินเรื่องของเงินไพ่ใบนี้เป็นไพ่คดีความเนาะ <laughs> คนละคนคนละคน เอาคนเดียวกัน เหรอ ฉันจำผิดชื่อเหรอ อืม โซดาคู่เฮลบอย เออเออ เออเออ อ่ะ มาน้องมาอีกแล้ว <laughs> ตามนั้น เอาต่อต่อการเงินการเงินของคนเกิดวันเสาร์ดวงสัปดาห์นี้นะคะดวงสัปดาห์หน้านี้เนี่ยวันที่หกถึงสิบสองเนี่ยใบนี้เป็นไพ่คดีความ ถ้ามองเรื่องการเงิน โดนตามหนี้สินไหมอันดับแรกเลยนะหนึ่งโดนตามหนี้สิน สองจะทำธุรกรรมอะไรหรือเปล่า เพราะไพ่ไพ่ใบนี้คือเกี่ยวกับเอกสารสำคัญทางราชการ นะคะแต่ก็เป็นไพ่เกี่ยวกับพวก การขึ้นลงขึ้นศาลหรือคดีความ มันก็เลยมองว่าเฮ้ยโดนตามหนี้สินนะ หรือถ้าเราจะไปทำเรื่องกู้อ่ะก็ลุ้นกันไปเดี๋ยวดูที่บทสรุปว่าจะได้หรือไม่ได้ นะเออเพราะไพ่ใบนี้ถือว่ากลางๆนะเออ เขาเรียกว่าสร้างหนี้นะเออสร้างหนี้ถ้าไม่โดนตามหนี้ก็โดนก็กำลังสร้างหนี้ใบนี้นะคะ นะ จบการอาทิตย์ไปซะละเออตอนแรกเห็นโอนี้ทักอยู่ทำไม ไม่ได้อยู่ไม่ทันฟังเหรอ มามาวันแรกเลยจั่วมาวันอาทิตย์แรกเลย ต่อมา งานเงินความรักเรื่องความรัก เรื่องความรักนะ เป็นไพ่เดินทางเนาะใครที่แบบคนคุยเอ่ยหรือเจาะแจ๊ะอะไรนะบอกเลย ความรักในสัปดาห์หน้ามีเกณฑ์ได้ไปหาไปเจอไปป้าแหมกัน นะ เออคนวันเสาร์เนาะ แต่ถ้าคนที่มีแฟนมีครอบครัวแล้วนะคะ เออออกแนวออกแนวได้ไปไหนร่วมกันมากกว่านะคะเพราะมันเป็นไพ่ของการเดินทาง หน้าไพ่ไม่เสียมองว่าไม่ไม่ได้มีปัญหาหนักนะคะ ต่อมา บทสรุปพ่อว่าไง บทสรุปพ่อใบนี้คือความรู้สึกเบื่อหน่ายเหมือนสัปดาห์หน้านี้เราจะมีอารมณ์อยากอยาก อยากสิ่งใหม่ๆอยากลองทำอะไรที่มันใหม่ๆที่เราไม่เคยทำเหมือนอยากลองท้าทายความสามารถตัวเองมันมันคือความเบื่อหน่ายอ่ะเออความรู้สึกเบื่อเบื่ออยากหาอะไรที่มันตื่นเต้นตื่นเต้นทำ เนาะ บทสรุปพ่อปู่บทสรุปปู่นี่บทสรุปปู่มันเป็นไพ่ลงทัณฑ์เอามีศัตรู ศัตรูที่มองไม่เห็น นะคะมีศัตรูที่มองไม่เห็นจ้องแต่จะคือเขาเรียกว่าจ้องอ่ะจ้องว่าถ้ามึงทำอะไรผิดมาเนี่ย มึงตาย แบบนี้เลยนะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ แปะมา แปะเรื่องการงานตาย เออ เอาวันดีท็อปเธอหายไปนานเลย ไปปะ <laughs> เหมือนกัน อะไรนะ แม่หมอเป็นคนเหนือเหรอคะไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น จ้องจ้องแต่จะคอยซ้ำใช่ใช่ใช่เออใช้คำนี้แหละอืมไม่ช่วยถูกต้องไม่ช่วยคือหน้าไพ่เป็นไพ่ศัตรูด้วยนะใบนี้มีศัตรูนะคะอ่ะมาแปะเรื่องการงานการงานนะ เมื่อวานก็ออกเหรอจริงเหรอเออ ออกของราศีอะไร แปะแปะมาเรื่องการงานการงานเนี่ยผู้หญิงเป็นอุปสรรคเนาะหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงอุปสรรคแต่ถ้าไม่ได้มองว่าผู้หญิงผู้ชายเป็นอุปสรรคนะเอาตรงใบเนี้ยมองถึงความสำเร็จแต่กว่าจะสำเร็จเราต้องอดทนและใจเย็น นะคะทีนี้พอเจอบทสรุปเข้าไปเนี่ยบางครั้งในสิ่งที่เราทำเราก็เบื่อเนาะ เออ เรารู้สึกว่าตรงเนี้ยเราเคยทำแล้วเรามันมันมันท้าทายความสามารถเรา นะคะแต่ถ้าภาพรวมสำเร็จดีไหมสำเร็จดีแต่พอสำเร็จแล้วมันมีคนที่ช้า มันมีคนจ้อง เออมันมีคนจ้องที่จะแบบว่าทำไม่ดีกับเรา นะคะ มันมีศัตรูอ่ะใบเนี้ยแอบอยู่อ่ะอย่าให้กูรู้นะว่าเป็นใคร คำเดียวเลย เออ แปะมาเรื่องการเงิน ลุ้นจะผ่านไหมล่ะ บอกแล้วสร้างหนี้อ่าใบนี้เป็นไพ่เอกสารคดีความเนาะ คือถ้าไม่ถ้าไม่โดนตามหนี้สินนะคะถ้าไม่โดนตามหนี้สินก็จะสร้างหนี้ก็คือไปทำธุรกรรมนั่นแหละในสัปดาห์หน้านี้นะคะแต่ถามว่าผ่านไหม มองว่า อันเนี้ยจริงๆถ้าใบเนี้ยคือผ่าน แต่ใบเนี้ย มันเป็นไพ่อุปสรรค เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่มองผ่านแต่ได้ไม่เท่าที่เราต้องการ นะคะ กู้อาทิต่างกู้ห้าหมื่นได้หมื่นเดียวเนี่ย หูวบเลยหายเลยที่ <laughs> แผนกูผิดเลย <laughs> เนี่ยได้ไม่เท่าที่เราต้องการผ่านไหมผ่านนะ ต่อมาแตะมาเรื่องความรักนะคะมีเกณฑ์เดินทางเนาะเออมีเกณฑ์เดินถ้าถ้าแบบคนโสดมีคุยจี้จ๊ะนะได้ป้าแหมได้เจอใช่ไหมอ่า ก็ได้เจอนะแต่ก็แบบ เหมือนเป็นการเจอที่แบบว่า ครั้งเดียวจอดอ่ะเออไม่ไปต่อแล้ว อืม รู้รสชาติกันแล้วพออะไรเงี้ยอืม นี่คือคนโสดเนาะ แต่ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวมีแฟนแล้วใบนี้คือเหมือนแบบได้ไปไหนอะไรกันก็เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะเออมันจะได้มีความตื่นเต้นนะคะเปลี่ยนบรรยากาศ เพิ่มรสชาติความรักในชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวสักนิดนึงนะคะแล้วก็พยายามเชื่อมั่นนะคะเพราะว่ามันมีคนจ้องนะมีคนจ้องที่จะแบบใส่ไคล้ใส่ความยุแยงอะไรอย่างเงี้ยเออให้เข้าใจผิดนะ เพราะฉะนั้นก็สตินะจ๊ะ จบคนวันเสาร์ จบ